คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันที่สี่เลขอมตะนะครับ ก็จะมีให้สองสูตรนะครับ จริงๆก็ไม่ใช่สูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรเก่าที่เคยให้ไว้นะครับ ก็คือสองสูตรที่ยังเข้าต่อเนื่องอยู่นะครับ ณ ตอนนี้ ก็เข้ามายาวๆนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า งวดนะครับ เผลอๆก็เยอะกว่านั้นอีกนะครับ แต่สถิติทำมาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า งวดนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งกันนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ก็คือสูตรที่ให้ไว้ของงวดก่อนนะครับ ประมาณคลิปที่สี่นะครับที่ให้ไว้สี่เลขอมตะนะครับก็ใช้ด้วยกันห้าหลักนะครับ สูตรตามด้วยเลขคงที่อีกสี่ตัวนะครับ ก็เป็นสี่เลขอมตะ สูตรที่เราใช้ก็คือสิบบนบวกสิบบน บวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวกสิบล่าง รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งมาดูวิธีคิดกันนะครับ หมดก่อนที่ให้ไว้นะครับขอ หาของวันที่สิบหกธันวานะครับ ก็ใช้ของวันที่หนึ่งธันวานะครับ อันนี้ตัวอย่างแค่หนึ่งงวดนะครับอยู่ไปหาของจริงกันเลย ก็ใช้วันที่หนึ่งธันวานะครับแล้ววันที่หนึ่งออกหกหกเก้าแปดสี่สามเลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง สูตรของเรานะครับทุกสูตรนะครับใช้ห้าหลักมาคิดนะครับหลักร้อย สิบบนหน่วยบนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง สี่บวกสี่บวกสามบวกสามบวกหก สี่ก็คือหลักร้อยนะครับ สองครั้งนะครับ เลขสามขอโทษครับสี่คือหลักสิบบนนะพูดผิดนะครับ สี่คือหลักสิบบนนะครับสองครั้งตามด้วยหน่วยบนอีกสองครั้ง แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นสิบล่าง สิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง รวมกันแล้วได้เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่นะครับมาบวกกันก่อนนะครับ สี่บวกสี่ก็ได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่แล้วก็สิบสี่บวกหกก็เป็น ยี่สิบนะครับ เป็นแบบนี้ก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับที่เป็นเลขศูนย์ นำเลขศูนย์นะครับบวกกับเลขคงที่ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง อยู่ตรงนี้นะครับเลขสองนะครับ สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า แล้วก็เลขห้านะครับนำเลขห้ามาบวกกับหนึ่งคงที่ได้หก สี่เลขนี้นะครับที่เราให้งวดก่อนนะครับคลิป ประมาณวันที่คลิปที่สี่นะครับของงวดก่อนที่ให้ไว้ก็คือสอง สี่ ห้า หก ไปดูผลกันนะครับของวันที่สิบหกธันวา รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามเลขท้ายสองตัวก็สอง หนึ่งนะครับ สูตรที่ให้ไว้นะครับที่เข้ามาก็จะเป็น เลขสองนะครับ เลขสองเข้ามาหลักสิบล่าง แล้วก็เข้าเลขหกอีกหนึ่งตัวนะครับเลขหกเข้าหลักสิบบน ถูกต้องนะครับงวดนี้เข้าอยู่สองเลข สองหลักด้วยกันนะครับ จากสูตรนี้นะครับ เราจะหาผลงวดที่จะถึงนี้ ก็คือวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ หวยรัฐบาลนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเลื่อนไปนะครับเป็นปีหน้าเลยวันที่สองมกราคม ก็ใช้งวดล่าสุดนะครับก็คือสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นตัวตั้งนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามเลขท้ายสองตัวสอง หนึ่ง หกบวกหกบวกสามบวกสามบวกสอง หลักไหนกันบ้างตามลูกศรเลยนะครับ สิบบนบวกสิบบน บวกหน่วยบนบวกหน่วยบนแล้วก็ บวกสิบล่าง หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกสามได้ สิบห้า สิบห้าบวกสามได้สิบแปด สิบแปดบวกสองก็ยี่สิบนะครับ เหมือนเดิมนะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยที่เป็นเลขศูนย์ นำศูนย์บวกเลขคงที่ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ก็ได้หกนะครับ สองมกราคมนะครับ สอง สี่ ห้า หกก็เป็นตัวเลขชุดเดิมนะครับผลลัพธ์ออกมา ได้ตัวเลขชุดเดิมกับงวดก่อน ทวนสูตรกันอีกทีนะครับอันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับสี่เลขอมตะ สิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ก็ได้สี่เลขนี้นะครับ ก็มาสรุปผลกันนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ สี่เลขอมตะ งวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เลขสองเลขสี่ เลขห้าแล้วก็เลขหก สถิตินะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบกว่างวดนะครับให้ไว้ ครั้งก่อนแล้วนะครับในคลิปก่อนนะครับคลิปนี้จะไม่พูดถึงนะครับสูตรนี้นะครับสำหรับสถิติ มาต่อกันที่สูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับของสี่เลขอมตะ ก็ไม่ใช่สูตรใหม่อะไรนะครับก็เป็นสูตรเก่านะครับที่เคยให้ไว้นะครับ น้องพิวหญิงนะครับให้ไว้นะครับ รู้สึกจะงวดล่าสุดที่ ทำให้ก็คือเป็นวันที่ หาของวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ ย้อนไปงวดนั้นเลยนะครับแล้ว น้องเขาก็พักผ่อนนะครับ สูตรที่สองนะครับ ก็เข้ามายาวๆนะครับตีคู่กันมาเหมือนกันนะครับกับสูตรที่หนึ่ง นับนับดูแล้วครับก็มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้างวดนะครับ สูตรนะครับ หลักร้อยบวกสิบล่างบวกสิบล่างบวกสิบล่าง ใช้แค่สี่หลักนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีกสี่ตัว บวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง นี้ให้เป็นสูตรที่สองนะครับในคลิปนี้นะครับ มาคำนวณให้ดูกันใหม่อีกทีนะครับสูตรที่สอง ก็ย้อนไปนะครับของวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับให้ไว้ค้างถึงตรงนี้นะครับ สิบหกพฤศจิกายนเราจะหางวดนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับย้อนกลับไปแค่หนึ่งงวดนะครับใช้วันที่หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกห้า สาม หก ศูนย์ สี่ สี่เลขท้ายสองตัวสาม สอง สูตรก็ยังใช้แค่ห้าหลักมาคิดนะครับ หลักร้อยสิบบนหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่าง ศูนย์บวกสามบวกสามบวกสาม ศูนย์ก็คือหลักร้อยนะครับแล้วก็บวกด้วยเลขสามนะครับเลขสามคือสิบล่างสามครั้ง ศูนย์บวกสามบวกสามบวกสาม สามบวกสามได้หก หกบวกสามได้เก้า ก็ได้เลขเก้านะครับ นำเลขเก้ามาบวกกับเลขคงที่ ในสูตรนี้ก็คือ เก้าบวกสี่นะครับตัวแรกได้สิบสามใช้เฉพาะหลักหน่วยที่เป็นเลขสาม สาม บวกหนึ่งคงที่ก็ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด จะเป็นสี่เลขนี้นะครับของ ประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูผลกันนะครับงวดนี้ รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่งเลขท้ายสองตัวสามแปด สูตรที่ให้ไว้นะครับ เข้าเลขสามนะครับ ตัวแรกนะครับเลขสามเข้ามาหลัก สิบล่าง เข้ามาแค่ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับของวันที่หนึ่งธันวานะครับเราจะหางวดนี้ ใช้ผลวันที่สิบหกพฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง บนออก สอง สอง หนึ่งนะครับสามตัว แล้วก็เลขท้ายสองตัวเป็นสามแปด สองบวกสามบวกสามบวกสาม สองหลักร้อยนะครับ เลขสามนะครับเป็นสิบล่าง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะครับ ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขหนึ่ง นำหนึ่งบวกกับเลขคงที่ หนึ่งบวกสี่คงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้านะครับ ก็จะเป็นสี่เลขนี้นะครับประจำงวดที่หนึ่งธันวานะครับสำหรับสูตรที่สองนะครับ ห้า หก เจ็ด เก้า ไปดูผลกันครับหนึ่งธันวาคม รางวัลที่หนึ่งออกหก หก เก้า แปด สี่ สามเลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง เข้าเลขหกนะครับสูตรที่ให้ไว้นะครับเลขหกเข้ามาเป็นหลักสิบล่าง ถูกต้องนะครับ เข้ามาตัวเดียวเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับหาวันที่สิบหกธันวาคม ใช้วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นตัวตั้งนะครับรางวัลที่หนึ่งออกหก หก เก้า แปด สี่ สามเลขท้าย สองตัวหกหนึ่ง แปดบวกหกบวกหกบวกหก แปดหลักร้อยนะครับ ใช้หลักไหนตามลูกศรเลยนะครับ แล้วก็เลขหกนะครับสิบล่างอีกสามครั้ง แปดบวกหกได้ สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกก็ยี่สิบหกนะครับ ใช้เฉพาะเลขหกที่เป็นหลักหน่วยนำหกบวกเลขคงที่ หกบวกสี่คงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง แล้วก็สองนะครับบวกสองคงที่ก็ได้สี่นะครับ ในงวดนี้ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นะครับ ไปดูผลกันนะครับสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามเลขท้ายสองตัวสองหนึ่ง เลขศูนย์ไม่มีนะครับไม่มานะครับมาเลขหนึ่งนะครับตัวแรก เลขหนึ่งเข้ามาเป็นหลักหน่วยล่าง แล้วก็เลขสองอีกหนึ่งตัวนะครับเลขสองเข้าหลัก สิบล่างนะครับในงวดนี้เข้าสองเลขสองหลัก ต่อไปก็จะเป็นสถิตินะครับของสูตรที่สองนะครับของสูตรที่หนึ่งคลิปก่อนให้ไปแล้วนะครับ มาดูกันนะครับยาวๆนะครับทั้งหมดก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้างวดนะครับ มากกว่านั้นนะครับจริงๆนะครับก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ งวดที่หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เข้าหลักไหนกันบ้างนะครับย้อนไปดูกันนะครับ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เก้างวดสุดท้ายนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เห็นอะไรกันบ้างนะครับ สูตรนี้นะครับ สี่เลขอมตะสูตรที่สอง ส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะหลังๆนะครับจะเข้ามาเป็นหลัก สิบล่างกับหน่วยล่างนะครับ นับเฉพาะตัวนี้นะครับ สี่งวดล่าสุดก็เข้าล่างเยอะนะครับ งวดนี้ก็สิบล่าง สิบล่างสิบล่างแล้วก็งวดสุดท้ายนะครับที่เข้ามาก็ สิบล่างกับหน่วยล่างไม่ใช่งวดสุดท้ายสิครับงวดล่าสุดที่เข้ามานะครับของวันที่สิบหกธันวาคม สูตรที่สองนะครับของจริงนะครับหาวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบหกธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นตัวตั้งนะครับรางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามเลขท้ายสองตัวสอง หนึ่ง แปดบวกสองบวกสองบวกสอง หลักร้อยบวกสิบล่างบวกสิบล่างบวกสิบล่าง แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสองก็สิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับ เลขสี่ นำสี่บวกเลขคงที่ สี่บวกสี่คงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง แปดเก้าศูนย์สองนะครับก็เป็นผลลัพธ์นะครับ คำนวณมาได้ของวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรที่สองนะครับ สี่เลขอมตะ ประจำงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็เลขสอง ก็ได้แล้วนะครับสี่เลขอมตะนะครับสองสูตรนะครับ ใครคิดไม่ออกนะครับก็จับชนกันเลยก็ได้นะครับจับชนกันง่ายๆ สี่เลขอมตะนะครับสูตรที่หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แล้วก็สูตรที่สองนะครับแปด เก้า ศูนย์ สอง จากสองสูตรนะครับก็จะมีเพียงหนึ่งเลขนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร แต่จะมาไหมก็ยังไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นตัวเลขอื่นมาก็ได้นะครับแต่มีเลขสองนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ก็น่าจะพิจารณาก่อนนะครับสำหรับเลขสองนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรสี่เลขอมตะ ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ ก็มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดนะครับเข้ามายาวๆก็อาจจะมาหลุด งวดนี้ก็ได้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ หรืออาจจะไปต่อนะครับงวดที่หนึ่งร้อยสามสิบก็เป็นได้นะครับทั้งสองสูตร ก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับ ใครอยากได้สูตรไหนนะครับก็คอมเมนต์กันไว้นะครับเดี๋ยวจะทยอยทำให้นะครับวันละคลิปสองคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ